การ อีกครอบครัวหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ และสำหรับจากนี้จะพาพี่น้อง พบกับ พระเอกปริญญามาทองคำ พระเอกศรรามเอกราบหรือรุ่งท่าเรือ เจ้าของเสียงเพลงศรพระรามเลยห้าล้านวิวขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ กราบขอรับใช้กับพี่น้อง ชาววัดบางปลาหมอพี่น้องชาวเขตอำเภอเสนา
โอ้
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และติดตามไปด้วย นางเอกผู้นำทีมงานน้องน้ำเพชรอเนกราบนะครับ พร้อมด้วยดารารับเชิญ น้องบีเอ็ม และน้องรถเบนซ์ หรือว่าพระเอกเนื้อหอม
วิ่งเป็นหนูนาพาโชคเลย
นี่ครับ
ตกใจหมดเลยเนี่ย
กราบขอรับใจนะครับ พร้อมด้วย น้องเบล นะครับและก็น้องเทย่า นี่ครับสองศิลปิน ตลกในทีมงานครับน้องเบลจากบ้านสามบ่อน้องเทย่าอยู่จันทบุรี
ใครเขาเอาลิงมาเล่นลิเก
ลิงที่ไหนแล้ววิ่งปูดเป็นหนูนาพาโชคเลย
แต่งหน้าเป็นปลาแก้มช้ำเลย
น่าสมเพช เกษตรกร ทนตากแดดร้อน ทำไร ไร รักน้อยไม่พอใช้ คิดแล้วใจหาย หดหู่ เกิดเป็นขุนทองมันต้องทน เราเกิด มาจน แม่จ๋า ไม่มี เงินน้อยไม่คอยวาสนา ตราบที่แขนขา ยังอยู่เก็บความทุกข์ เอาไว้ในใจ ต้องดี ให้ได้ คอยดู
ใจเย็นๆก็
ไม่มัวคอยสาวน้อยกระถิน
น้อยกว่าสะพานข้ามวัดหน่อย
อืม
ปากดีอ่ะ
ยอกก็ยอกไง
คนเพื่อจะโตเป็นสาวเต็มตัวมันก็อ้วบอิ่มเป็นธรรมดา
เออ ฉันว่าแกโตเกินตัวแล้วล่ะ
เออ ปากดีจริงๆเลย
อีกสามเดือนข้างหน้ากูว่าแตกแล้วล่ะ
แม่สั้นห้ามาพูด
อ่าร้องไปยอกเฉยๆ
เข้าป่า หากินเลี้ยงกายความรู้มันบาน นาและสมุนไพร สูตรยาทั้งหลาย เรารู้ เกิดเป็นคนอย่าจนน้ำใจ ช่วยเหลือคนได้ ความทุกข์
ไม่ทิ้ง
แม้คือคนทางแห่งความสุข
partner มานั่งรอแล้วนะ
แม้บางครั้งถูกลบหลู่
เป็นคนสุดท้องน้องคนสุดท้ายอยู่ใกล้พี่ชายพี่สาวไม่พูดทางรู้อายุยังยาว
เหรอ
ไม่มีเรื่องเศร้า อดสู้
ใช้ความพลาดผิดชีวิตทุกตอนไว้เป็นคำสอน คุณครู
อ่ะลำลิเกต้องลำร้องด้วยลำ
รำสวย
เฮ้ยมันร้องไวหรือยังไงวะ ไอ้ขออีกรอบลูก ถ้ารักบีเอ็ม
ๆร้องช้า
ถ้ารักบีเอ็มไม่มากเรื่องยังดีก็เปลืองสไปเดอร์แมน
เออดี
ๆเออ
ดีว่ะ
ทำไมล่ะพ่อกับแม่มึงปล่อยใหญ่กันทั้งคืนเลยไง
แม่
ไอ้นี่ดีกว่าเพลงใหม่ดีกว่าเมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย
เอ้า
ไม่ชอบเลย
เร็วเร็วเต้นด้วยกันไหม
ไอ้ นิดนึงนิดนึง
อยากร้องอะไรร้องไปเลย
นิดนึง
ก็ถ้าแบงก์ก็เต้นกับบีเอ็มไง เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมรอน เอ้ยถามจริงๆอะตอนพ่อกับแม่ได้กันนะยิ้มกันบ้างไหม ไม่มีความสุขอะไรกับใครก็เลยเหรอ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับ
โอ้
เอาเจ้าของรถทะเบียนบอใบไม้ยอยักษ์
ขอบคุณจ้า ขอบคุณแม่ท่ามากานะครับ
ห้าสองเก้าอยุธยาครับขยับรถนั้นด้วยนะครับห้าสองเก้านะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
จับไม่ทันเลย น้องชายปะลูกน้องชายเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเวลาสักครู่
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
ไอ้หนู มาลูก ช่วยกันทำมาหากินก่อนลูก
หัวหน้า
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ขอบคุณครับ
หัวหน้าถ้าจะแย่แล้วคืนนี้
รางวัล
มันนั่งจองตัวผมตั้งแต่ผมยังไม่ได้รางวัลเลยอะ
บีเอ็ม
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
เอานะ ก็บอกแล้วว่า
ควักแน่
รถเบนซ์มาลูก
เจอ partner เขาแล้ว
ขอบคุณเวลานิดนะครับ
งามไส้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้ำพี่หมูนะครับ
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
บีเอ็มลูก
แล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แอนนะครับ
ขอบคุณครับของพี่อ้อมนะครับขอบคุณบ้าน บี เอ็ม ซี นะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่สานะครับของใครครับเนี่ย เอาของเบลขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
อ้าวได้ของเล่นแล้วก็เต้นได้แล้วสิ
ครับ
พอไม่เต้นก็ไม่เต้น
ค่ะ
อันนั้น
นู้นนู้นไปเอาตังค์นู้นก่อนไป
นะ
ไอ้หนู
ชัด
มาเอากระตังก่อนลูก
โอ้โหครอบครัวนี้ดู
เออ
ครับ
โอ้โหต้องให้หลานใช้ด้วยเหรอ
เออมาลูกมา
จะไม่ทำก็ไม่ได้ลูกหัวหน้า
โอ้ ขอบ
ฝั่งนู้นด้วยขอบคุณครับ
ช่วยไปก่อนอนาคตเราต้องเกาะมัน
กูเกาะอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวหรอก จะดูดเลือดเลย
มาเร็วเร็วเร็ว
เบล
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เบลเบลฝั่งนี้
ขอไปฝั่งนู้นด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ไอ้หนูใจเย็นนะกูเพิ่งได้รางวัล
เอา
แม่ขำอีกมอง
รถเบนซ์ใช่ครับขอบคุณครับพี่เอ็ม
ไม่ไปขายให้สอนลงสอนรามบ้างวะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
พี่กฐิน
นี่มันมาจ่อขายอย่างนี้เลยเหรอ
มา พี่กฐินมานี่นะแล้วพาลูกแกมาด้วยสองคนเนี้ยไป
ครับ
น้องชายจ้า
ครับ
ฉันน่ะเป็นพี่สาวคนโตเนี่ยน้องฉันทั้งนั้นเลย
ไปไปดูลูกพี่ด้วยไปนะ
โอ้โห เดินกันวุ่นวายเดินอย่างสวนสนาม
เฮ้ยทำไมก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องมีคนจนแล้วก็คนรวย
ไป
ขอบคุณพี่แอนด้วยนะครับ
ทำไมโลกนี้เนี่ยไม่สร้างมีแต่คนรวยไปก็จบแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แอนพี่สาวด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
ดีๆค่อยๆถือเดี๋ยวพังหมด
อ่า
เอาบีเอ็มมากระตังก่อน
ไปไป
ไปลูกไปเอาตังค์ลูกไป
เร็วๆเวลาเป็นเงินเป็นทองลูกมา
เอาเอา
โอ้โห
ดีๆ
โอ้โห
หาย แล้วแม่มึงตกใจแต่ข้างในก็กระเด็นออกมาแล้ว เออเมื่อถึงประตู
เฮ้ย
โอ้
เหนือมนุษย์จริงๆคุณพระ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
นี่
ใจหายหมด
นี่นี่ฉันถามแกจริงๆพี่กฐินอีตอนที่แกทำมันนะพ่อมันกระโดดสูงขนาดนี้เลยเหรอ ไหวไหมเนี่ยเอาไปลูกไป
โอ้โห
เฮ้ย
ลิเกที่ไหนวะเนี้ย
อ๋อ สไปเดอร์แมน
ปวดหัวเหลือเกิน
อืมเด็กก็เลยไปข้างล่างนะขอโทษ
จะด่ามากก็ไม่ได้ลูกหัวหน้า อ่า
ทำไมต้องมีคนจนคนรวยแล้วทำไมพวกเราต้องเกิด
เอ้า ขอบคุณ
เออ
มาจนก็ไม่รู้ทุก
พี่แอน
เดี๋ยวแป๊บนึงลิเกทุกคนอยู่ในความสงบกูเคลียร์กับเจ้าหนี้กูก่อน
วันนี้
เอามึงจะขายมึงเอามาเลย อ่ะเท่าไรสามถุงเท่าไร
เอาเลยหนู
สามถุงเก้าสิบอ่า
สามถุงเก้าสิบแล้วถ้าซื้อถุงเดียวล่ะยี่สิบมาขายไหม
ซื้อถุง ยี่ไม่ขายด้วย อ่ะเอาไป
ถุงเดียวร้อยหนึ่งขายไหม
อ่ะมึงฉลาดซะแล้วไง
อ่ะ
อ่ามาสามถุงร้อยอ่ะพอนะยังมีอีกไหม มีอีกไหมลูก
ตอนนี้หมดแล้วหมดแล้ว
ฮัลโหล หมดแน่นะ
ตรงนี้หมดแล้วแต่ทางนู้นนะยังไม่หมด
มึงเชื่อกูป่ะนี่
รถทะเบียนกไก่จอจานสองหนึ่งหนึ่งสามอ่างทอง
ครับ
ขยับรถท่านด้วยนะครับสองหนึ่งหนึ่งสามนะครับ
ครับขยับรถ
นั่นแหละรถคนเขาเกียบเอา
มาทั้งคันเลยเหรอเฮ้ยไอ้หนูฝากบอกด้วยบอกไม่ต้องไปตามเพื่อนมึงมานะ
กำลังไปเอาอยู่เออ
เดี๋ยวหมดพวง
นะทำบุญทำบุญ
เออ
อ้าวยังไง
นี่ ก็พี่กระถินฉันเนี่ยนะทุกวันนี้นะตื่นมาก็ต้องเนี่ยเข้าป่าตัดฟืน ก็ทำแบบนี้ไม่เห็นจะรวยสักทีเลย
อ้าวนี่
คนเราก็ยากรวยใช่ไหมเนาะ
เออรู้ ยากจะรวยแต่คนเรานะมันเลือกเกิดกันไม่ได้
ใช่
พ่อกับแม่น่ะเข้าไม่ได้ทิ้งสมบัติไว้ให้แต่เขาก็ทิ้งวิชาความรู้ไว้ให้พี่นะ
วิชาความรู้เหรอ
เออไม่งั้นพี่จะทำมาหากินเลี้ยงน้องๆมาถึงทุกวันนี้เลย
แล้วแล้วทำไมเนาะ
คุยอีกแล้วคุยทั้งวี่ทั้งวันเลย
เออ
เอ้าทำไมพี่นี่เป็นหมอยานะนี่หมอยาทาชะโลงยังสู้พี่ไม่ได้เลย
โอ้ยขนาดนั้นแล้วนี่สรรพคุณในไหนแกพูดให้ฟังหน่อยดิ
เออ เอ๊ะเดี๋ยวจะ
อ่า
เออจะคุยให้ฟังนี่นี่
สรุปแก สรุปแกจะคุยหรือไม่คุยเนี่ย
เออคุยสิเว้ย
อ่ะลองดู
นี่นี่ไอ้คนล่างบ้านน่ะ
ทำไมเอ้า
ไอ้ทิศบิ๊กอะ
ไอ้บิ๊ก
เอ้า
เออรู้จักเปล่า
ไอ้บิ๊กที่เมียมันเป็นลิเกนะ
เออนั่นแหละ
ที่เป็นลิเกไอ้ชื่ออะไรนะอีมองอะเหรอ
เฮ้ย
เออ
นั้นมันเมียน้อยเข้า
นี่ ไอ้นี่หัวล้อแสดงว่าตัวเก็บข้อมูล
เออ
ลูกอีม่องหรือเปล่า
หัวเราะสะใจเหลือเกิน
ไอ้มุยไอ้มุย
เออ ไอ้ทิศบิ๊กทิศบิ๊ก
นี่ไอ้ทิศบิ๊กนี่นะมันป่วย
อ่ะ ป่วย
ป่วยนี่ได้ข่าวว่ามันเดินไปไหนไม่ได้เลย
โอ้
นี่มันป่วยติดเตียงนี่จะเข้าห้องน้ำที่จะขี้จะเยี่ยวนี่ต้องแบกไป
อ๋อ
ต้องแบกไป
นะ เออพี่นะสงสาร
ทำไมแล้ว
เออ
เลยปรุงยาสูตรพิเศษไปให้กินเลย
โอ้โห
ดี
กินไปได้สองอาทิตย์เท่านั้นแหละ
โอ้โหไอ้บิ๊กเดินป่อเลย
ขี้เยี่ยวแม่บนเตียงอะ
แล้ว
ไอ้หวานบอกให้บิ๊กเลิกแดกยาเถอะจะจะตายเขา
มันกระทุ้งใครเดียวก็
นั่นแหละ
โอ้ย
ให้
ไม่เอาแล้วหมอยาไม่เอาลำบาก
ฉันไม่เห็นจะร่ำจะรวยเลยนะ
โอ้โห เอาก็หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้
แล้วก็ แล้วพี่ได้ก็ไปสอนเนี่ยน้องคนนั้นให้ปรุงยงปรุงยาไม่รวยหรอกไม่ต้องไปเรียนหรอก
โอ้ย
ไหนมึงเรียกใครน้อง
นะ
เนี่ยนี่น้อง
ไม่ อ๋อน้องอันเนี้ยน้อง
เออน้อง
ตีนู่นนะยาย
ไม่ใช่นี่พี่กฐินฉันจะบอกเลยนะว่าฉันน่มีความฝันของฉันเหมือนกันแต่ว่าฉันเนี่ยจะไปซื้อลอตเตอรี่เลยสักสองใบแล้วถ้าเกิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ย
ฝันอะไร
สิบสองล้านนะรวยไม่รู้เรื่องเลยนะ
โอ้สิบสองล้าน้
โอ
เอ้ อ
โอ้ยมึงจะตังไปทำอะไรนักหนา
ก็ ถ้าฉันถูกหวยสิบสองล้านนะพี่กฐินฉันนี่เลยฉันจะนี่เลยขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
โอ้โห
ขุดนี่เลยสิบสองล้านเนี่ยลงทุนให้หมดเลยจะได้กี่สิบบ่อยี่สิบบ่อก็ไม่รู้นะแต่ว่ารวยนะ
โอ้โห จริงอ่ะ
รู้ได้ได้ทั้งปีเลย
กำไรดีด้วยกุ้งอ่ะ
นี่
ใช่ไหม
มึงอย่าบอกนะมึงได้ตังค์มา
อุ้ยรวย
ฮะ
ใช่ไหม
อ่ะ
เออแล้วแต่
มันไม่พลาด
มึงจะซื้อที่ที่วัดบางประหม้อหมดเลย
ใช่
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
ใช่ใช่
โอ้ยกูไม่เอา
สิบสองล้านนี่คือกูลงทุนหมดเลย
กูไม่เอาแล้วไอ้ทอง
ซื้อที่ตรงนี้เลยเอา
จะเจ๊งไม่รู้ตัว
เอาไม่เห็นเลยหรอ
มันเลี้ยงยากกุ้งนะถ้าเกิดว่ากูถูกหวยสิบสองล้านนะเพื่อนนะกูจะเอาตังค์ไปซื้อเป็ดให้หมดสิบสองล้านเลย
มา โอ้โหซื้อเป็ด
จะเลี้ยงเป็ดเออเลี้ยงเป็ด
สิบสองล้านเนี่ยนะ
เออ
โอ้โหมันจะกี่หมื่นกี่แสนตัววะน่ะ
โอ้โหก็ไล่ตัวอยู่ท้อง
เป็ดถ้าจะเยอะไม่น้อยเลยนะ
เยอะดี
เอาแล้วมาจะเป็ดมึงไปไว้ที่ไหน
ก็ไว้ในบ่อกุ้งมึงนะแน่
อ๋อเอา
เฮ้ย
แล้วมึงเอาเป็ดมึงไว้บ่อกุ้งกูทำไมเนี่ย
ก็มึงซื้อที่ที่วัดบางประหม้อมาแล้วกูจะซื้อที่ไหนแล้ว
ไม่ได้มึงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่ากูลงทุนไปสิบสองล้านเนี่ยเต็มหมดตัวเลยแต่ว่ามึงเนี่ยมักง่ายเอาเป็ดมึงไว้ในบ่อกุ้งกูได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้ เออ ใช่แล้วกูก็ลงทุนไปตั้งร้อยหนึ่งในที่พาย ไม่ต้องแดกกันแล้วทุบสะป้นหมดแล้ว
แม่แค่ร้อยหนึ่งนั่นมันทำเป็นพูดนี่กูลงทุนสิบสองล้านแต่ว่าเพื่อนมักง่ายอย่างมึงเนี่ยใช้ได้ที่ไหนเนี่ย
ทำไม แล้วเป็นไงแล้ว
เอาแล้วถ้าเป็ดมึงมากินกุ้งกูล่ะ
เอาถ้าเกิดว่าเป็ดมึงเอากุ้งมึงขึ้นมาเป็ดกูแดกก็ถือว่าซวยไปไง
เอามันจะพูดง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงเรา
ทำไมไรท้อง
ไม่ได้ไม่ได้มึงทำแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่คณะนี้คณะใคร
คณะนี้เหรอ
เออ
คณะซ่อนรามน้ำเพชร
ออกจากคณะมึงไปเลย
ฮะ
เอา
มึงนี่พูดแปลกๆเดี๋ยวกูเข้าไปเก็บของเลยนะ
มึงจะไปจริงเหรอ
เอา
เออ
รับสมัครใหม่เขาอยู่กัน
แล้วมึงจะตามกูไหมเหรอ
เออเดี๋ยวกูตามไปด้วย
แล้วที่กูจะออกกูจะหนีมึงนี่แหละ
เฮ้ย
จะนี่อะไรแล้ว
ไปเลยไปไปไปเอา
เฮ้ยอะไรของ
เดี๋ยว
เป็ดออก
มึงเรา
เดี๋ยว
ไปจากบ่อกุ้งกูเลยนะมันใช้ไม่ได้เนี่ยโอ้โห
ก็ฝากไปหน่อย ว่า
ไปเลยไปไป
เป็นอย่างนี้ตัดเพื่อนกันไปเลย
เออพรุ่งนี้ไม่อยากให้เจอ
เอา
แกทะเลาะกันทำไม
ทำไม
ฉันถามก่อนแกซื้อลอตเตอรี่ยัง
เออ
มึงถือยังลอตเตอรี่อ่ะ
กูยังเก็บตังค์ไม่ได้
มีลอตเตอรี่ยังยังไม่มาเลยเนี่ย
เฮ้ยมันพูดอะไรกูงง
เออภาษาอะไรก็ไม่รู้เว้ย
โอ้ยขอโทษขอโทษ
ซื้อลอตเตอรี่ยังทะเลาะกันเป็นวักเป็นเวรเลยเนี่ย
ไม่ได้ซื้อเลย
ยังไม่ได้ซื้อเลยฉันก็
โอ้ย
อินไปหน่อยก็คนมันยากถูกยากรวย
ฟังเขาเรื่องคุณทองคุณทิ้งเองสองคนนี้ไม่ได้เรื่องไปได้เวลาทำมาหากิน
อันนี้เรื่อง
เอาเอา
แล้วไปตัดฟืนเอาฟืนไปขาย
จริง
จ้าจ้าเอาเป็นว่าฉันจะเข้าไปตัดฟืนแต่ว่านี่ตั้งแต่เช้านี่พี่กระทิงฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย
จ้า
เออเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวและเอาไปส่งพี่ไปส่งยาลังหมู่บ้านก่อน
นะ วันนี้พี่จะทำอะไรแล้วอยากกินน้ำพริกกะปิอ่ะ
ได้เดี๋ยวทำไปให้
ปลาทูปลาทูนะ
ได้ได้เอาเยอะๆแล้วเอาผักเยอะๆไข่ชะอมด้วยนะฮะ
เอาผักต้มเยอะๆเลย ชะอมมันแน่นนะ
เออไม่แม่นแม่เอ้ยสไปเดอร์แมนเนาะ
แล้วกูก็ไม่มีมือจับด้วยทีนี้
แล้วอย่างนี้ทำยากด้วย
โอ้โห
โอ้โห ยังลิ้นยังค้าง
ลิเกที่ไหนวะเนี่ย ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
มันสนุกขนาดนั้นเลยแล้ววะ
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยอ้อหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขาป่วยแจกให้กับสุรา ถึงเสียงจะเนอแต่เธอรักฉันได้ นะ ถ้าใครยังโสดได้โปรดจงรีบมาหา มีเมียแล้วไม่ต้องมาถ้าโสดจีบเลยพี่จ๋าฉันยังสวยน้องชายมีสองถ้าอยากจะจองก็เข้ามาทัก
นี่
นะ
แม่มันเป็นลิเกหรือเป็นแดนเซอร์วะเนี่ย
จะรับพี่ยา
ตะกแตน โลกัดดอกจำปา ตะกแตนยนโย โลกัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มก็ชุ่มก็ช่วยเอ้ยหนุ่มหนุ่มก็ชุ่มก็ช่วยลูกกางเกงขาปุ้ยแม่ให้กับสุรา หนูยังไม่เห็น
นี่จะอยู่นิ่งกี่โมงเนี่ย
ลูกแม่เห็นนะจ๊ะแม่จ๋า
พี่สาว
รถเบนซ์ไม่ดื้อ ฝากชื่อหนูไว้ด้วยนะ ขอบคุณที่ท่านเมตตาฝากไว้ในใจศรัทธาฝากชื่อหนูที่ชื่อเพชรน้องคนไหนที่พร้อมจะเข้ามาทักนะ รักเข้ามา
ตั้งแต่ยงโย โมทัดดอกจำปา ตั้งแต่ยงโย โมทัดดอกจำปา นุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยนุ่มๆกระ ชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขาโก้ยแบกให้กับสุรา สาวใดยังว่างมีใครบ้างยังขาดคู่ขา ขอเพียงรักจริงจะไม่ทิ้งไม่ต้องเววา รักจริงก็วิ่งเข้ามา อย่ารอนะเสียเวลาถ้าใครสน พี่มาซอยอย่าให้ต้องคอยอย่าน้อยใจนะ นะ เธอนะแก้วตา
เอาเอา
เมาไหมเนี่ยเมาเอา
ไปทำมาหากิน
จ้าฉันไปก่อน
เอาไปด้วยเลยปวดหัว
อ่า
อย่าลืมข้าวนะพี่
ไปลูก
ขอบคุณครับ
กะทิ
เออ
ทางด้านเจ้าของรางวัล เจ้าของ